โยกทำไม โยกทำไม
ทุกคน
ไอ้มันหนังหัวล่ะ
นู่นเหรอโอ้ย
เอ้า
ไงนั่งอยู่นะโอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยกิ่งไอ้ก้อนเนี้ยกิ่งเนี้ย อุ้ยขาห้อยมาว่าทุกคน พี่เจงตั้งชื่อคลิปนี้ว่าหมู่บ้านร้างต่างด้าวเฮี้ยนครับเป็นสถานที่ที่มีเรื่องราวที่น่ากลัวเกี่ยวกับหมู่บ้านแห่งนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นต่างด้าวที่ตกจากบนหลังคาเสียชีวิตคาที่รวมทั้งมีผู้หญิงที่เข้ามาผูกคอตุย แล้วมีเรื่องราวพบเจอผีหลอกต่างๆมากมายมากเลยครับในสถานที่แห่งนี้สุดท้าย ก็ไม่มีใครอยู่ที่นี่ได้ด้วยความเฮี้ยนของเหล่าดวงวิญญาณที่เสียชีวิตไปครับและนี่คือพี่เจ๋งอีกหนึ่งรอบครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมใช่ไหมครับพี่เจ๋งครับไปรับชม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เบิกเนตรเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุพระแม่ธรณีเจ้าที่ทางเปิดทางให้ค่ำคืนนี้พบเจอดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสีผีสางนางไม้ผีตายโหงทั้งหลายดวงวิญญาณต่างๆหรือผีเร่ร่อนทั้งหลายความอาถรรพ์ต่างๆที่อยู่ที่นี่ขอให้พบขอให้เจอขอสัมผัสเฮี้ยนๆดุๆแรงๆเด้อ สาธุผมครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ เสียง ก็บอกแล้วว่ามีใครผ่านตรงนั้น เหมือนลากอะไรสักอย่าง อะไรสักอย่าง
เออใช่ปะ
เฮ้ยสวัสดีครับ พี่เสียงชัดเลย สะโกนเสียงชัดเลย เดี๋ยวนะพี่นะ เฮ้ย อะไรอะ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้บอกว่ากูเสียวทั้งผีเสียวทั้งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ทีมอเวนเจอร์กูก็ยังมาไม่ถึงด้วย งูก็เสียวเดี๋ยวแป๊บนึง
ทิวเวนเจอร์
เอา งูก็เสียวเว้ย เฮ้ยนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะงูไปก่อนเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เฮ้ย เสียง เอาอีก
อุ้ย
ก็มันของจริง
ดำเมี่ยม
ก็ เป็นผู้หญิงนั่งแบบ คอตกหรือคอหัก
อุ้ย
เฮ้ย ว่าตายบ้านก็น่ากลัวถามหน่อยดิแกขับรถหรือแกขี่เต่ามาวะ เวลาอยู่คนเดียวกับสถานที่แบบนี้มันทำ อย่านะกูวิ่งนะ
ต้นไม้ขยับ เออ
ไม่มีไม่มีไม่มีใครไม่มี ไม่มี หลังชนฝานั่นคือสูตรของเราหลังชนฝา เฮ้ย จ้าสาธุดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสีผมไม่รู้ว่ามันเป็นการกระทืบพื้นหรือมันเป็นการดิ้น เอาแยะเอาแยะ พี่โคนต้นไม้ มันขยับอะ
เฮ้ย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 
แต่มันไม่มีใครอยู่อะเฮ้ยพี่กูก็ขอร้องแต่กูกลัวผีเว้ยกูก็แค่พยายามทำตัวเองให้อยู่ให้ได้ โอ้ โอ้เสียงชัดเลย โอ้ย
อุ้ยขาห้อยมาว่ะทุกคน
หยุดหยุดหยุด
ชัดเลย
ผมจะอุทิศบุญให้ก็บอกแล้วไงว่ากูกลัว
ชัดเลย
แต่กูอยู่ได้ กูวิ่งอย่างเดียว อ่ะ
อ๋อมาแล้ว
บางใจแบบ
นิกมาแล้ว
เฮ้ย วับ วับ เอา ก็วัดกันไปเลยเว้ย กูเชื่ออย่างเดียวว่าผีไม่ทำให้ใครตาย หนึ่งสองไป สะใจเว้ย เฮ้ย ประตู โอ้ยเอ้ย เอาแล้วเว้ยกูรู้แล้วห้องซ้ายห้องขวากูเห็นหน้าตาข้างบนแล้วเป็นยังไง
อืม
สวัสดีครับ มันไม่ใช่หน้าตา
ยืนรอต้อนรับเว้ย
ไม่ใช่เสียงรถนะมันเป็นเสียงตรงเนี้ย
ยืนรอต้อนรับแล้ว
กูเหวอเมื่อกี้นี้เหงื่อท่วมทั้งตัวขนลุกอีกต่างหาก ผมอยู่คนคือคนเดียวแล้วก็เอ็กเวนเจอร์ก็คือทีมผมให้ตะบีเข้ามาช่วยเพราะผมถือกล้องไม่ไหวมันปวดนิ้วมากนิ้วมันเละก็ผมครับปลายนิ้วแต่ทีนี้ก็ยังมาไม่ถึงกันด้วย
อุ้ย
เสียง แม่เฮ้ยหลอดลมมึงขาดเปล่าวะ เฮ้ย ไม่เอาเว้ยไม่สันนิษฐานเดี๋ยวไม่สันนิษฐาน ไม่สันนิษฐานมึงอยู่คนเดียวมึงอย่าสันนิษฐานให้มึงหลอนอย่าสันนิษฐานให้มึงกลัว อีปอบแดกดักมึงอยู่ไหนวะ ปลอดภัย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 กูก็ขึ้น
เดี๋ยวปาบีมาช่วยครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ตัวตามว่ะ
พี่ ผมไม่รู้เสียงสวดหรือเสียงอะไร เฮ้ยเฮ้ยว้าว โอ้ยมีวงกบหน้าต่าง โอ้ อะไรกันได้อย่าให้กูช็อกก็พอ โอ้ยฝั่งนี้ไงประตูครึ่งเดียว เฮ้ย มึงหลอกกูได้กูก็มีสิทธิ์กลัวได้
อุ้ยอะไรอ่ะ
กูก็มีสิทธิ์กลัวได
ห้อยหัวลงมาเว้ยทุกคน
้ โอ้
โอ
ย้หัวลงมา
สุดจัดเลยห้อยหัวลงมาไอ้บ้า
แต่นั้น มึงทำอะไรอยู่ไอ้เจ๋งกูถามมึงนี่มึงทำอยู่เดี๋ยวนะ โอ้โหเปิดทำไม เปิดทำไมให้อายบ้างนะปิด
โอ้ยเปิดมันประตูมันครึ่งเดียว
ว้าย อยากจะถึงตัวกู กูไม่ได้อาบน้ำ เดินออก สะใจเว้ย สะใจตรงเจ๋ง กูก็เพิ่งอุ่นใจเมื่อกี้เนี่ย มา 1 2 1 3 1 2 3โยกทำไมโยกทำไม โยกทำไม ถ้ามึงมีเต็มบ้านมึงบ้าเหรอเฮ้ยพี่หัว
โอ้ยห้อยหัวห้อยหัวห้อยหัว
ไหลตูดใช่ใช่ใช่แน่ๆลมพัดไหมวะ ออกช็อกก็ช็อกเว้ย1 2 3 1 2 3ครึ่งประตูมันก็ไม่มุดมาว่าเสือกเคาะมีมารยาท อ้าว มาทีละฝั่งดิวะอีปอบแดกดากนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ก็บ้านปลูกแบบห้องเยอะมาก
โอ้โห
เป็นหมู่บ้านเลย ฮิว เหมือนใครโหย
อะไรเป็นไฟถนนนะพี่นะ
เอ้า ไปอยู่เลยนู่นแล้วนะ ไปอยู่อีกหลังนึงนะ
อุ้ยไปเลย ไปเลยแต่นี่มึงก็ทีละฝั่งดิดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสีผีสางไม้ผีใต้หง ฮานาฮานาก้า โอ้ยเหี้ยไอ้ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้มึงจะหัวเราะทำไมวะ ไปได้เหรอวะ อายุกูก็เยอะแล้วไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วด้วย ช่วงนี้ก็ เขาออกโรงพยาบาลเดือนกว่าแล้วเนี่ยวนเวียนอยู่แต่กับโรงพยาบาลจนหมอก็จำได้หมดเลยเดี๋ยวก็มือเดี๋ยวก็ตูดเดี๋ยวก็นิ้ว
ไม่เดี๋ยวตูดคือ
พี่เป็นเสียงผู้หญิง ไม่เกี่ยวกับฝั่งนี้ เดี๋ยว เอาก็เอาเว้ย มึงดูอะไรวะ
เฮ้ยอะไรมาอีกแล้ววะทุกคน
เฮ้ยมันหนังหัวล่ะ เฮ้ย
อ๋อพาฟรีเหรอ <laughs> นึกว่าเขาเล่นมุก
พี่จ๋ากูไม่มีน้อง นี่เสียงประตูแยะ โอ้ย เฮ้ยกูเคยแต่ฟังแต่ลักข้ามคลองทีนี้กูต้องไปช่วยผู้หญิงลักข้ามหลังคา บ้านน้องอยู่ฝั่งคันนู้น <laughs> ของพี่ก็อยู่ฝั่งคันนี้ โอ้ยขาสั่น โอ้โห
เรียบร้อยฮะ
อุ้ยลมมา โอ้ยกูก็ไม่รู้ว่าโครงสร้างมันเป็นยังไงเว้ยนะปล่อยล้างมาหลายสิบปีแล้วด้วย อุ้ยเสียงประตู เอาเก่งจริงมาดิ เคาะทำไมกูมานี่แล้ว อีปอบแดกดาก
กินทะลุจอ
อุ้ย ฝั่งนู้นก็ร้องฝั่งนี้ก็เล่าหรือ ผีดวงจิต อะไรวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไม้ มัน ขยับกิ้ง อย่าพึ่งเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตเอาสิถ้ามึงลอยเมื่อไหร่กูก็ ไอ้ กูก็กระดาษพูดไม่จำเลยกูจะไปเมื่อนั้นแหละไอ้สัสอีปอบได้ได้ โอ้โห โอ้ทำไมขากลับเร็วเร็ววะ ตอนนี้พี่
หลังคา
ตะบีมาถึงยังวะเนี่ย เฮ้ย อย่าเด้อ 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 ไอ้ยานี่คืออย่าโคมเด้อ
อย่าบังนะหลังคา นู่นเหรออุ้ยอุ้ย
อ้าว พี่
ลอยอยู่ฝั่งนู้น
โอ้ยมือกูปวด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุดวงจิตดวงวิญญาณสัมภเวสีผีสางนางไม้ เฮ้ย มีประตูเฉยเลย ปิดก่อน มึงจะขอจะก่อนเลยนะ มันมีประตูจริงๆเฮ้ยมันสะเทือนถึงมือเลย อะไรวะ
ผมเหนื่อย
สวัสดีครับ อย่าดิอย่าดิอย่าดิอย่า
โอ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ย
ทวารกูไปแล้ว โอ้อีกแล้วเหรอเฮ้ย หนึ่ง
โคตรดัง
สอง เฮ้ย อุ้ยไปนะไปไป เฮ้ยมันนึกไม่เหรอมันปวดนิ้วไว้เฮ้ย ปวดนิ้วไว้เฮ้ย เอ้า อุ้ยพอกูจะดูมึงก็หลอกกู โอ้ย
นั่นไงนั่งอยู่นะโอ
เฮ้ย
้
พี่มันมีผู้หญิงนั่งอยู่ ก็ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกคิดว่าเป็นเงากำแพงที่มันผุๆขาดๆโอ้หลอนดีเว้ย
นิ้วเฮียแกไปโดนอะไร
มันน่าจะเป็นอุบัติเหตุ ร้านไม้ของทุกปี
เปิดสองสามเสียงเดินบันได เสียงเดินบันได โอ้ยแรงอ่ะ ประตูปิดอยู่ กูส่อง
โอ้ my god โอ้17เข็มเลยเหรอ
ดู ดวงจิตดวงญาณสัมภเวสี
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่
มันจะเป็นอะไรลักษณะเดิมลักษณะเดิมเลยนั่งก่อนเข่าแล้วก็โยกซ้ายโยกขวา
ยังอยู่ตอนนี้
ตรงไหนวะ เฮ้ยมึงก็อยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวมึงก็อยู่เนี่ย ย้ำอีกย้ำอีกโอ้โห ว้าย ถ้ามึงเปิดอีกทีนะมึงรู้ดีกับกูแน่กูบอกไปเลย
เฮ้ยหลังคาเฮีย
ไปแล้วไปแล้วว่ากูเก่ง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  เฮ้ย เป็นไงล่ะกูบอกแล้วอย่าเปิดอีกทีนึงคนอย่างกูคำไหนคำนั้นผีอย่างมึงไม่ได้แอมกูหรอก ฮ่า หัวเราะทำไมวะ
หัวเราะ หัวเราะยังหลอนเลย
มึงย่อเย้ยกูเว้ย สวัสดีครับ เฮ้ยเสียงเหมือนประตูรถ
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนนั่นนั่นนั่นห้อยหัวมาอีกแล้วเหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยพี่ มันหัวดิกูเห็นหนังหัวเลยอะกูเห็นหนังหัวเลย
อย่างเฮียนะฮะ
โอ้ย มึงข้ามมาตอนไหนวะกูถามจริงๆเหอะ ดูตัวต้อง
เฮียลุยเดี่ยววะเฮียลุยเดี่ยวเว้ย
หายใจไม่ทั่วท้อง เดี๋ยวพี่นะ ถ้ามึงทำอีกทีมึงเจอกูแน่กูบอกไว้เลย
หัวแตกเลยได้เฮีย อีกก้อนเนี้ยกิ่งเนี้ย
กูคนจริง ไปไหนวะเนี่ยไปไหนวะเนี่ยหลังเนี้ยไปไหนวะซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาหน้าหลัง คำไหนคำนั้น อุ้ยป่าป่าป่า ป่าเยอะจัง
โอ้ยเลาะด้วย
โอ้ป่าทั้งนั้นเลย มันมีอุ้ยอุ้ย อู้ อู้ อุ้ยตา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 ย
อุ้ยเดินบนหลังคา
ถ้วยโฟม อุ้ยไปทางไหนก็หลอน
เอาแล้วบนหลังคา
ที่มึงตกหลังคามาเพราะมึงปีนหลังคา ใช่นั่นไงนั่นไง ที่มันตกมาตายมันตกมาจากหลังคาตายเพราะมันปีนขึ้นไปบนหลังคา เฮ้ย ข้างล่างหนูไม่ใช่ ไม่ใช่อุ้ยพี่ตอนนี้ผมปวดสันหลังมากเลยมันเกร็งสันหลังคนมันกลัวผีอะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้ยกิ่งนี้
มันเริ่มแรงนะเนี่ย เฮ้
กิ่งนี้เอาเรื่อง
ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ว่าแล้ว ดีนะกูไม่อยู่ตรงนั้น เฮ้ย แม่งเสียงข้างหลังกูด้วย ใครอยู่ข้างหลังอะใครอยู่ เฮ้ยขนลุกเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนออกไหนซอยไหนโอ้ยตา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 ยปวดนิ้วปวดนิ้วปวดนิ้วเดี๋ยวพี่เพื่อนสวัสดีนะพี่นะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
เพื่อนๆครับคลิปนี้พี่เจ๋งลุยเดี่ยวครับทุกคนเหมือนจะรอป่าบีอยู่ป่าบียังมาไม่ทันนี่ครับบ้าน หมู่บ้าน ร้างต่างด้าวเฮี้ยนครับทุกคน พี่เจ๋งบุกเดี่ยวน่าจะเป็นคลิปย้อนหลังไป นิกอย่างพักผ่อนอยู่ที่บ้านแล้วพี่เจ๋งลุยเดี่ยวสุดยอดไหมล่ะครับโลนี้เป็นเงาดำปีห้อยหัวลงมาโคตรน่ากลัวเลยทุกคนคิดว่าเป็นสัมภเวสีหรือว่าเป็น คนผู้หญิงที่มาผูกคอตุยอยู่ที่นี่ มีผู้หญิงมาผูกคอตุยที่นี่ด้วยนะ สนุกมากครับผมคลิปนี้สร้างความหลอนในระดับ 10 ถ้าเกิดอยากทุกคนอยากจะรับชมเต็มๆนะครับ ในชื่อหมู่บ้านร้างต่างด้าวเฮี้ยน ในพิสูจน์ศาสตร์ช่องจริง Official ครับ 2 ชั่วโมง เน้นๆ เต็มๆ รับชมได้เลย และวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ จบแล้วครับทุกคน ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามใหม่ หรือจะเป็นผู้ติดตามเก่านะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยจริงๆ อย่าลืมนะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ผมจะได้เอาคอมเมนต์มาปรับปรุงส่วนไลฟ์สดของผมนะครับ เป็นวันจันทร์ อังคาร พฤหัส สองทุ่มครึ่ง นะครับทุกคน ถ้าใครชอบแบบไลฟ์สดนะครับ เข้ามาให้กำลังใจผมได้นะครับ ตอน สองทุ่มครึ่ง นะ แล้วเจอกันไลฟ์สดหรือคลิปย้อนหลัง ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ